ขอบคุณพระเจ้านะครับที่มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการที่มายืนตรงจุดนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับโอกาสที่ได้มี ร่วมกันในพระเยซูคริสต์นะครับ มีเพลงเพลงที่เราร้องไปเมื่อกี้นะครับเรารู้สึกว่าประทับใจนะครับ พระเยซูเป็นคำตอบสำหรับฉันวันนี้เหนือพระองค์ไม่มีอื่นพระองค์ทรงเป็นทางเดียวนะครับ พระเจ้าทรงเป็นคำตอบสำหรับเราวันนี้เหนือพระองค์แล้วไม่มีคำตอบอื่นนอกเหนือจากพระองค์ไม่มีคำตอบอื่นนะครับสำหรับเราทุกๆคนในวันนี้นะครับ ผมเคยมีโอกาสยืนตรงนี้จำได้ว่าหนึ่งครั้งนะครับยืนเทศนาตรงนี้หนึ่งครั้งในช่วงที่ผมเรียนปีสามอยู่ในฐานะผมเป็นนักศึกษาวันนี้ผมกลับมายืนตรงนี้อีกครั้งหนึ่งในฐานะคู่อุปถัมภ์ของนักศึกษานะครับ <laughs> และผมเชื่อแน่ว่านะครับในเทอมหน้าเนี่ยผมจะมีโอกาสได้เป็นนักศึกษากับเขาอีกครั้งหนึ่งสำหรับสถาบันแห่งนี้นะครับไม่ภาคปกติก็ต้องเป็นภาคพิเศษนะครับไม่ภาคพิเศษก็สงสัยต้องเรียนเป็นภาคพิสดารอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ผมหวังว่าจะมีโอกาสได้ เข้ามาเรียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะศึกษาเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ในเมื่อเทศนาในชุมชนแห่งนักศึกษานะครับผมจึงอยากมีคำถาม สำหรับนักศึกษาแบบนักศึกษานะครับแบบนักศึกษาปีหนึ่งปีสองปีสามนะครับคำถามยอดฮิตนะครับผมจะถามตั้งแต่ปีหนึ่งปีสองก่อนนะครับปีหนึ่งปีสอง คำถามยอดฮิตเนี่ยคือว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนพระคัมภีร์นะครับคำถามนี้นะครับทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนพระคัมภีร์ผมจะสุ่มแล้วกันผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนนะครับเอาผู้หญิงเอาผู้ชายก่อนดีกว่านะครับ ผู้ชายผมขอ ขอพี่คิวแล้วกันนะครับรู้สึก จะจำชื่อพี่คิวได้ดีที่สุดพี่คิวนะครับทำไมพี่คิวถึงตัดสินใจมาเรียนพระคัมภีร์ขอสั้นๆนะครับ เพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ เอานะครับผู้หญิงนะครับขอเป็น กวางแล้วกัน อ๋อก้อย <laughs> กวางมาจากไหน <laughs> ก้อยครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกใช่ไหมครับทรงเรียกเอาละครับคราวนี้ปี สองบ้างนะครับขอดูมือหน่อยครับปีสองตอนนี้ใครอยู่ปีสองบ้าง โอ้โหอยู่ข้างหลังกันหมดเลยพี่โจไม่ใช่แล้วนะครับจอห์นครับ ทำไมถึงมาเรียนพระคัมภีร์ครับ เพราะพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับเรา ผู้หญิงมีไหมครับปีสอง อ๋อชิงชิงครับ ทำไมถึงมาเรียนพระคัมภีร์ครับ ทั้งๆที่เรามีมีศักยภาพพอที่จะไปเรียนสาขาอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถไป เรียนข้างนอกได้สบายๆนะครับและทำไมเราถึงตัดสินใจเปลี่ยนวิถีตัวเองมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ใช่ จริงๆพระวิญญาณดลใจนะครับโอเคลองเปลี่ยนคำถามบ้างนะครับสำหรับปีสามปีสี่เอาละคราวนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะครับสำหรับปีสี่ จบแล้วนะครับมีเป้าหมายอะไรต่อไปในชีวิตนะครับเก่งเลยครับมีเป้าหมายอะไรต่อไปในชีวิตนะครับ เอ้ยแต่งงาน <laughs> แต่งงานนะครับจบไปแล้วแต่งงานก่อนนะครับ แต่งงานกับพระคริสต์นะครับโอเค ผู้หญิงสักหนึ่งคนนะครับเอาปีสี่มีใครบ้าง ขอดูมือหน่อยครับปีสี่เหลือแต้มคนเดียวเหรอจำเป็นแล้วแต้ม <laughs> ลั่นวาจาแล้วครับแต้มจบปีสี่แล้วแต้มมีจุดมุ่งหมายหรือว่ามีเป้าหมายอะไรในชีวิตครับ <laughs> กลับไปรับใช้ที่บ้านนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับก็ต้องติดตามสามีนะครับ <laughs> ขอบคุณพระเจ้านะครับ ชีวิตของเราเนี่ยก้าวเข้ามาที่นี่มีจุดประสงค์แตกต่างกันบางคนอยากจะติดสนิทอยากจะรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้นปีหนึ่งเนี่ยอยากจะรู้จักกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นใช่ไหมบางคนนะครับ เข้ามาที่นี่ บางครั้ง ไม่มีจุดประสงค์อื่นเลยเพียงแค่อยากจะรู้จักกับพระเจ้ามากขึ้น ชีวิตของเราเนี่ยเมื่อผ่านไปผ่านไปจะมีคำถามมากมายปีสี่ก็เริ่มจะมีคำถามของปีสี่เข้ามาปีสามก็เริ่มจะมีคำถามของปีสามเข้ามาปีสี่จบไปแล้วเราจะไปที่ไหน จบไปแล้วจะแต่งงานเลยหรือเปล่าจบไปแล้วเราจะไปรับใช้ที่ไหนหรือว่าเรามี เรามีความตั้งใจอะไร เราอยากจะเป็นผู้นำองค์กรอยากจะตั้งองค์กรหรืออยากจะบุกเบิกคริสตจักรเรามีเป้าหมายของเราและแน่นอนนะครับชีวิตของเราเนี่ยมีเป้าหมายและเราต้องเดินไปสู่เป้าหมายชีวิตของเราจึงเปรียบเสมือนกับการเดินไปข้างหน้า การเดินไปข้างหน้าเนี่ยเพื่อไปสู่เป้าหมายใช่ไหมครับอาจารย์เปาโลบอกอย่างชัดเจนว่าข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งสู่หลักชัยใช่ไหมเพื่อจะไปถึงชัยชนะตรงนั้นและวันนี้นะครับหลายๆคนที่นี่ก็กำลังบากบั่นด้วยเช่นเดียวกัน บากบั่นอย่างไรนะครับ เรากำลังเดินไปข้างหน้าด้วยกัน แต่ถ้ามองไปถึงข้างนอกนะครับการเดินของคนข้างนอกเนี่ยคือการเดินแบบแข่งขันนะครับโดยเฉพาะสังคมในเมืองเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าการแข่งขันนี่สูงมาก ข้างนอกนี่คือการแข่งขันล้วนๆนะครับแข่งขันมาเพื่ออะไรครับชิง ดีชิงเด่นชิงในสิ่งที่ดีที่สุดให้มาเป็นของตัวเอง อ่าถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นของที่เราไม่สมควรจะรับก็ตาม ชิงสิ่งนั้นมาเป็นของตัวเอง และเพื่ออะไรครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยก้าวไปได้เร็วกว่าคนอื่นอย่างหน้าที่การงานเนี่ยหลายๆคนพยายามที่จะก้าวไปให้เร็วที่สุดเพื่อที่ว่าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับก้าวไปเร็วกว่าคนอื่นนะครับ การก้าวสำคัญนะครับก้าวไปแต่ละก้าวแต่ละก้าวสำคัญแล้วการก้าวของคริสเตียนเองสำคัญอย่างไรและการก้าวแบบไหนถึงจะเป็นก้าวที่นำไปสู่ชัยชนะนะครับวันนี้ผมจึงอยากจะหนุนใจเราทุกๆคนด้วยพระวจนะของพระเจ้าในหัวข้อที่บอกว่าก้าวแห่งชัยชนะนะครับก้าวไหนล่ะครับถึงชัยชนะ ก้าวแห่งชัยชนะ ทุกคนนะครับก้าวไปข้างหน้า ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนอยากจะก้าวไปด้วยชัยชนะที่มาจากพระเจ้านะครับเมื่อมองหน้าทุกคนแล้วนะครับ ทุกคนนะครับไม่อยากเป็นผู้แพ้อย่างแน่นอนแต่เราอยากจะก้าวไปด้วยความมั่นใจด้วยชัยชนะที่มาจากพระเจ้านะครับดังนั้นวันนี้นะครับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราทุกๆคนอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ผมจะใช้เพียงแค่สองข้อเท่านั้นนะครับเพื่อจะหนุนใจเราทุกคนในวันนี้นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะครับ เมื่อเราพบแล้วนะครับอยากจะให้เราทุกคนให้เกียรติกับพระวจนะของพระเจ้าโดยการยืนขึ้นนะครับเราจะอ่านพร้อมกันนะครับในข้อที่หนึ่งและข้อที่สอง พร้อมแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม ถ้าพระเจ้ามิได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างบ้านก็เหนื่อยเปล่า ถ้าพระเจ้ามิได้ทรงเฝ้าอยู่นครคนยามตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่าเป็นการเหนื่อยเปล่าที่ท่านลุกขึ้นแต่เช้ามืดนอนดึก และกระหืดกระหอบหากิน ทรงประทานแก่ผู้ที่รักของพระองค์ให้หลับสบายผมจะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าพระเจ้ามิได้ทรงสร้างบ้านบรรดาผู้ที่สร้างก็เหนื่อยเปล่าถ้าพระเจ้ามิได้ทรงเฝ้าอยู่เหนือนครคนยามอยู่ตื่นอยู่ก็เหนื่อยเปล่าเป็นการเหนื่อยเปล่าที่ท่านลุกขึ้นแต่เช้ามืดนอนดึกและกระหืดกระหอบกินอาหารเพราะพระองค์ทรงประทานแก่ผู้ที่รักของพระองค์ให้หลับสบายให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มาถึงเราในทุกๆวันเวลาพระบิดาเจ้าข้าและขอบคุณพระองค์สำหรับบรรยากาศในวันนี้ที่พระองค์ทรงโปรดเจิมตั้งไว้ให้เรานมัสการพระองค์พระบิดาเจ้าข้าในวันนี้ให้เราเรียนรู้ถึงก้าวแห่งชัยชนะในองค์พระเยซูคริสต์นั้นให้เราเรียนรู้ที่จะก้าวไปพร้อมๆกันในองค์พระเยซูคริสต์พระบิดาเจ้าข้านำข้าพระองค์ด้วยและนำพี่น้องทุกคนที่จะเข้าใจถึงพระวจนะของพระองค์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดที่จะอวยพรเราทุกคนอธิษฐานฝากทูลขอพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอเชิญนั่งครับ ในพระธรรมตอนนี้นะครับผู้เขียนนะครับคือกษัตริย์ซาโลมอนนะครับกษัตริย์ซาโลมอนเนี่ยเราถือว่าเป็นกษัตริย์ที่ฉลาดที่สุดเป็นคนที่ฉลาดเยี่ยมยอดที่สุดเพราะว่ากษัตริย์ซาโลมอนขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าเป็นผู้ประทานสติปัญญาให้กับซาโลมอนนะครับ มันก็น่าคิดนะครับว่าคนที่ฉลาดเนี่ย เขียนตรงนี้บอกว่าถ้าพระเจ้า ไม่มีส่วนในการงานของเขา การงานนั้นก็ว่างเปล่าสูญเปล่านะครับเหนื่อยเปล่ากษัตริย์ผู้ทรงฉลาดเนี่ยรู้ถึงว่าพระเจ้าเป็น ผู้ประทานความสำเร็จให้ ดังนั้นจึงมีพระวจนะของพระเจ้าที่เขียนบอกว่าคนโง่รำพึงในใจว่า ไม่มีพระเจ้านะครับ ผู้ที่ฉลาดเนี่ยจะรู้ว่ามีพระเจ้าคอยช่วยเหลืออยู่ คำว่าในพระคัมภีร์เนี่ยมีคำว่าเหนื่อยเปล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 ่านับดูสิครับมีกี่ครั้งครับข้อหนึ่งถึงข้อสองนะครับมีคำว่าเหนื่อยเปล่ากี่ครั้งอมตะธรรมกี่ครั้งครับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งกี่ครั้งครับ